โรงเรียนวัดไผ่หูช้าง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐม เขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 166 หมู่ 4 ตำบลไผ่หูช้าง อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ภายใต้การบริหารงานของนางสาวณชฎาพร ธรรมราช มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 17 คน ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 228 คน ตามที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพได้จัดกิจกรรม โรงอาหารอ่อนหวาน ปีการศึกษา 2567 เพื่อขับเคลื่อนนโยบายเครือข่ายลดการบริโภคหวาน และสื่อสารความรอบรู้ด้านอาหาร เพื่อลดน้ำตาลในโรงเรียน และพัฒนานโยบายสาธารณะในทุกระดับที่เกี่ยวข้องกับการลดปริมาณน้ำตาลในอาหารว่างและเครื่องดื่ม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อป้องกันพฤติกรรมบริโภคน้ำตาลล้นเกิน ทางโรงเรียนวัดไผ่หูช้าง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐม เขต 2 มีการดำเนินงานโรงอาหารอ่อนหวานในสถานศึกษา ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านนโยบาย กำหนดนโยบายโรงเรียน โดยมีการจัดตั้งคณะทำงานและกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน และมีการติดตามผลการดำเนินงาน โดยคณะทำงานของโรงเรียน มีการสำรวจข้อมูลจำนวนของเด็กที่มีภาวะน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์ ต่ำกว่าเกณฑ์ และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลไผ่หูช้าง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดให้มีกิจกรรมการแปรงฟัน มีการขอความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลไผ่หูช้าง ในการดูแลสุขภาพช่องปากให้กับนักเรียน ภาคเรียนละ 1 ครั้ง 2. ด้านองค์ความรู้ โดยการวางแผนและกำหนดกิจกรรมบูรณาการสอดแทรกความรู้ด้านการบริโภคอาหาร โรงเรียนวัดไผ่หูช้างมีกิจกรรมการเรียนรู้ด้านการบริโภคอาหารบูรณาการสอดแทรกองค์ความรู้ต่างๆ ในทุกระดับชั้น โดยมีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์สำหรับนักเรียนปฐมวัย หน่วยการเรียนรู้อาหารดีมีประโยชน์ แผนการจัดการเรียนรู้ในสารวิชาต่างๆ เช่น รายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่อง อาหารและสารอาหาร เป็นต้น สร้างความตระหนักรู้ให้แก่นักเรียน ถึงโทษของการกินหวานที่มากเกินความพอดี ในรูปแบบของกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียน ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเผยแพร่องค์ความรู้ด้านการกิน สร้างสรรค์สื่อการเรียนรู้ เพื่อเผยแพร่ความรู้ในโรงเรียนและกระจายไปสู่บ้านและชุมชน 3. ด้านสิ่งแวดล้อม มีการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เป็นโรงอาหารอ่อนหวาน โดยห้ามไม่ให้มีการจำหน่ายน้ำอัดลมภายในโรงเรียน แต่มีการจำหน่ายน้ำสมุนไพรที่มีความหวานไม่เกินร้อยละ 5 มีจุดบริการน้ำดื่มสะอาดให้กับนักเรียนอย่างเพียงพอ มีการติดป้ายสื่อส่งเสริมสุขภาพตามจุดต่างๆของโรงเรียน มีการกำกับ ติดตามสินค้าที่จำหน่ายในร้านค้าสหกรณ์โรงเรียน ไม่มีการจำหน่ายขนมและเครื่องดื่มที่มีอันตรายต่อสุขภาพร่างกายและช่องปาก ปลอดสื่อโฆษณาขนมและเครื่องดื่ม ทางโรงเรียนมีการตรวจสุขาภิบาลอาหารสำหรับโรงอาหาร ตรวจสอบคุณภาพของอาหาร และมีการอบรมให้ความรู้กับแม่ครัวในการปรุงอาหาร ลดปริมาณเครื่องปรุงในการประกอบอาหารเพื่อลดหวาน มันเค็ม และจะต้องไม่มีการบริการปรุงเพิ่มให้กับนักเรียน